รถแห่
ต้องไปซื้อรองพื้นด้วยนะณจุดนี้ สวัสดี
เจอเลย เพลงอะไรอ่ะ มันคืออินดี้เหรอ เดี๋ยวเข้ามา โอ้ยรถแห่เจอ cover รถแห่ไปเลย เจอเลย เอาเลย
ไม่ได้นอนละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปเซ็นสัญญาเนาะ เอาเลยแคทดอลลี่ เอาเลยดอลลี่ไม่แคทละ ไม่สบายใจ
นี่ไงใช่ไหพีหรือเปล่า
น่าจะใช่ น่าจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้พี่ฟ้าได้หยุดพัก1 วันนะคะ
มันจะต้น
พี่ฟ้าจะไปดูบ้านไปทำธุระอะไรของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ
ไม่ได้นอนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าต้องไปเซ็นสัญญา
ตอนนี้วันนี้ได้นอนเต็มอิ่มเลยอิ่มแบบอิ่มจริงๆที่เห็นพี่ฟ้าเงียบไปคือพี่ฟ้าเพิ่ง
พรีเซนเตอร์
ตื่นนะคะแล้วก็สลึมสลืออยู่บ้าง เมื่อเช้าตื่นได้หยุดพักไปเคลียร์งานของธุระตัวเองอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยแบบได้นอนสายเต็มที่เลย คุณตุ้ยสวัสดีค่ะ เห็นในด้อมบอกว่าคิดถึงวันนี้แบบว่าพี่ฟ้าเงียบไปเลย พี่ฟ้าไม่ได้เงียบไปไหนค่ะพี่ฟ้าก็นอนอ่านอยู่ตลอดแหละ แต่ว่าพี่ฟ้า อยากนอนแบบเต็มอิ่ม ก็เลยหลับหลับตื่นตื่นนะคะ หลับหลับตื่นตื่น หลับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็หลับอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำธุระที่บ้านก่อนนะคะแล้วก็จะรีบกลับมากรุงเทพ ชอบเพลงที่ดอลลี่เปิด
รถแห่
ตายทั้งเป็น
เต้นด้วยเต้นด้วยแล้ว
คุณมิวบอกว่าเวลานี้ขายแอลกอฮอล์ไหม เอาแต่หัววันเลยเหรอ
โต๊ะแปดยังไงคะเอาไหมโต๊ะแปด
เผาหัวเลยเหรอ
ถ้าโต๊ะแปดเอาจะได้ไปเอาน้ำแข็งให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินต้องทำงานหาเงินโดยการ ถือน้ำแข็ง
เสียงเริ่มอ่อย ไปเรียนก่อนนะคะ ตั้งใจนะคร
สัู้ๆนะคะ
บ
อยากคุยด้วยไปเรื่อยเลยกู
ดอลลี่ชวนอาบน้ำด้วยอ่ะ เมื่อกี้
นี่ทุกคนขอแก้ข่าวคืออิงฟ้าเขาชอบกลัวผี แล้วไป เขาก็ชอบชวนดอลลี่อาบด้วยแต่ดอลลี่ไม่ได้อยากอาบดอลลี่ต้องจำใจอาบน้ำด้วยตลอดตลอดตลอด เพราะว่ากูรู้ทำไมรู้ป่ะมึงถึงชอบกลัวเวลาเราจังหวะที่เราหลับตาเนาะ
ใช่มันจะ
เวลาอาบน้ำเนี่ย
อย่างเงี้ย
<laughs> มันจะเป็นจังหวะที่แบบว่า รีบถูอ่ะมันถ้าทำเป็นไปได้ต้องล้างหน้ายังไงรู้ป่ะ เนี่ยมึง อย่าหลับตาเดี๋ยวเห็นภาพ
ใช่ ก็คือดวงตาเป็นจุดสุดท้ายที่เราจะ
ใช่
ล้าง
ใช่
แล้วก็เรื่อง save live นะอ่ะพี่ฟ้าจะพูดเนาะ หลายๆคนในด้อมบอกว่าพี่ฟ้าช่วย save live ได้ไหมเวลาพี่ฟ้าไลฟ์คืออย่างนี้ คือตัวพี่ฟ้าเองเนี่ยพี่ฟ้าก็อยาก save แต่ว่าบางทีเนี่ย ไลฟ์มันไม่มีอะไรจริงๆ มันเป็นการพูดคุยมันไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย โปรไฟล์ Instagram ของพี่ฟ้าเนี่ยมันจะต้อง เราจะต้องแบบ manage ให้ดี บางทีเนี่ย ไลฟ์ไม่มีอะไรเลยพี่ฟ้าก็ไม่ควรที่จะ save เนาะอันนี้ต้องให้เข้าใจพี่ฟ้าด้วยนะแต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นไลฟ์ที่แบบคุยกันสนุกเฮฮาแล้วก็ทุกคนอยากให้ save พี่ฟ้าจะ save ให้โอเคนะ พี่ฟ้าเข้าใจสำหรับคนที่อยากมาดูย้อนหลังแต่ไม่เป็นไรพี่ฟ้าขึ้นไลฟ์บ่อยมากช่วงเนี้ยเอาได้ว่าไลฟ์ทุกวัน ไลฟ์ทุกวันจริงๆ โอเคนะคะเข้าใจกันนะ
ชอบฟังเพลงอ่ะ
แคทยืนเต้นแล้วอะ
ใช่ชุดเหมือนแดนเซอร์ด้วยวันเนี้ย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่านเมนนะแต่ทารองพื้นก่อน อยากมีคนช่วยถือสร้อยให้จัง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแคทอะ
ทำไมมึงพูดแบบเนี้ย
ไม่เอามันจะอ้วกอะ
อย่ามาใช้กูนวดนะ
เฮ้ย จับคางอะ
อย่ามาใช้เรานวดนะ อยากโดนค้างเหรอ
เย้
ช่วยค้างหน่อยป่ะ
เซ็กซี่จังวะ เป็นไรอ่ะ
ระวังหัวถึงที่เราต้องกด อย่างเงี้ย
แคทเป็นไร เรามัน วัยรุ่นนี่อยู่แล้ว
ดูรถแห่
เรามันขวัญใจรถแห่
จะไปอ่านเมนให้
เออให้แคทช่วยอ่านเมนต์ แต่เพลงเปิดได้ใช่ไหม
ได้ พี่ฟ้าหล่อและแปลก ไปไหนตอบอีกรอบว่าไป ดูบ้านที่สุพรรณนะคะ
เดี๋ยวไปดูบ้านทำธุระค่ะไปดูช่างที่สุพรรณแล้วก็
ไม่อ้วกไม่กลับ
จะรีบกลับมากรุงเทพนะคะ จริงๆพี่ฟ้ามีไลฟ์ ตอนเย็นแต่พี่ฟ้าคิดว่าไม่น่าทันเนาะ ก็เลยวันนี้ได้พักไป1 วัน แล้วก็จะไปเคลียร์งานไปทำธุระตัวเองอันเนี้ยเพราะเดี๋ยวเดือนนี้พี่ฟ้าแน่นหมดเลยนะ แน่นเอียด แถวไหนของสุพรรณสองพี่น้องค่ะ
เมื่อไหร่จะมาชลบุรีครับ
ยังไม่มี plan เลยครับ
21 22นี่พี่ฟ้ามาสงขลาหรือเปล่า
เอ๊ะ ใช่ค่ะแต่พี่ฟ้ายังไม่รู้ว่า แถวไหนของสงขลานะ
ชมพูเข้ามา ค่ะ
เหรอ
ใช่แต่ว่าน้องน่าจะพิมพ์อะไรเข้ามาแล้วตั้งแต่เรามองไม่เห็นกันเฉย
จริงปะยังอยู่ไหมอะ
ๆอยู่ชมพูยังอยู่
ชมพูยังอยู่ไหมพี่น้ำตาลสวัสดีค่ะ
แอบมาดูก็มีคนเห็นชมพูบอก
แอบเหรอ สาวช่วยดูในห้องน้ำให้เราหน่อยได้ไหมเราไม่แน่ใจว่าไฮไลท์กับ shading เราอยู่ในห้องน้ำไหม
อยู่กูเห็น
เอาให้เราหน่อยได้ไหม เราขอร้อง
มันจะมาดีแล้วแหละ โอ้แต่เฉดไม่อยู่นะมีแต่ไฮไลท์
แล้วเฉดไปไหนอะ
เราเห็น นี่ไงยามัดผม เฉดเราเห็นอยู่นี่
ไหน
ที่เป็นของอังกฤษปะอังกฤษปะ นี่ไหม
อ่ะด้วยก็ได้ คิดถึงเหมือนกันค่ะ ใครไปเรียนก็ตั้งใจเรียนนะ ส่วนใครที่แบบไปทำงานก็ตั้งใจทำงานนะคะ พี่ฟ้าเป็นกำลังใจให้เสมอ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย รู้ไหม ถ้าทันนะพี่ฟ้านัดช่างไว้ประมาณ4 โมง ถ้าทันพี่ฟ้าอาจจะ ไปกินข้าวที่สยาม
พี่ฟ้าแต่งหน้าไวมาก จริง พี่ฟ้าเป็นคนแต่งหน้า
เฮ้ยสาวมันมีกระปุกแปรงอยู่ เห็นปะข้างๆ <laughs> please เร็ว
พูดก่อนนะรีคนสวย
เร็วที่รัก
ไม่เอาแล้วรีคนสวยไม่อยากเป็นที่รักของมึงค่ะ ที่รักของมึงเยอะมากค่ะ
ลอลี่คนสวยแล้ว
อ่ะ
อยากกิน Nice to meet you สยาม เดี๋ยวเจอเลย ถ้ากิน ถ้าทันอยู่แล้วแหละ นัดเขาไว้4 โมง
ใช่แวะแค่แวะกินข้าวแป๊บ
ช่าง ใช่ จริงๆจะนัดเช้าแต่ว่าช่างไม่ว่าง
เธอที่สมีลา กินได้อยู่นะ น่าตีกันมากเลย
เออ สาวเปลี่ยนเพลงได้ไหม
อืมคิดเหมือนกัน แล้วลูกทุ่ง
เฮ้ยเพลงนี้เพลงนี้ พี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าจะไป กิน Nice to meet you อยากกินมากอยากกินปูดอง
อยากกินขนมจีนแม่โบน้องเฟิร์นบอก
มาสิ แต่วันนี้แม่ไม่น่าจะได้ทำหรอก เพราะว่าแม่พี่ไปแป๊บเดียว
อยากเป็นช่างล่าสุดมีคนอยากเป็นช่างบ้านมึงแล้วนะ
เอาดีๆ แต่งเบาๆวันเนี้ย
มีคนบอกว่าจะไปช่วยเทปูนที่บ้าน ทำไมทุกคนอยากเป็นช่างแล้วนะตอนเนี้ย
จริงบ้าเนี่ยตอนนี้กำลังหาคนจัดสวนอยู่นะ มีไหม มีใครแนะนำได้ไหม จัดสวนเก่งๆอยู่สุพรรณอะ
อยากย้ายไปอยู่สุพรรณที่สวยมาก แหมเพลงหนอ
หาช่างทำสวนที่บ้านที่สุพรรณอยู่
มึงจริงๆแล้วผมกูไม่หนีบมันรอดไหมวะ มันแอนอะลองดูให้กูหน่อย
มันสั้นมันเลยดูแบบไม่ออก
มึงเหยียดผมกูเลยเหรอ
ฮะ
มึงเหยียดแม้กระทั่งผมกูเลย
กูบอกมันสั้นกูดูไม่ออกเหยียดเหรอ เอาไงกู
ดอนไม่มีโอกาสไว้ผมยาวเขาหรอกนะ
อยู่สองพี่น้องค่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เต้นแล้วเหรอ
เฮ้ยอันนี้ยังอยู่เลยอ่ะชีวิต complete มากเลยนะถ้าเพื่อนใช้ของที่ซื้อให้อ่ะ
ใช้ตลอดสาว
เอาแสงกันแสงหน่อยไหมนี่รู้สึกว่ามันจ้าไป
กำลังดีกำลังดี
เหรอ
กำลังดี แต่ว่านี่นะ เอาดีๆเอาแบบไม่จ้อจี้นะแนะนำได้นะคนที่แบบว่า มีช่างจัดสวนอะ แนะนำไปในด้อมอะ
แวะคุณชมพูบุกก่อน
เข้ามา ดู ดูใครดีคืออะไรหรอ ตำบลสองพี่น้องค่ะ
ดึกแล้วน้องแก้ว
หนวดอะมีคนแซวเหมือนกันช่างแต่งหน้าก็แซว พี่ตั้งแต่งหน้าประจำแซวว่าเอ้าวันนั้นเพิ่งโกนไปขึ้นอีกแล้วแล้วบอกโอ้ขอโทษทีฮอร์โมนเรามันค่อนข้างที่จะพลุ่งพล่าน พ่อ save live ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะโอเคปะ เมื่อวานพี่ฟ้าไม่ได้หนีเที่ยวนะ แค่ไปหาเพื่อนเอง ไปกินข้าว ดูใครดีคืออะไรอ่ะ งง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น รักพ่อมากนะขอบคุณนะคะชมพูยังอยู่ อืม จะแต่งหน้าช้าๆนะจะได้อยู่ไลฟ์นานๆ เขาหล่อเขาลงเขาสมหรือไทย พวงมาลัย พี่ฟ้าใจดีจังจริงเหรอ ไม่หรอกพี่ดุจะตาย